ในใจเธอนั้นมีฉันคนเดียวอยู่เสมอไร เธอคอยห่วงใยแบ่งรักมากมายให้ใครหลายคน จริงใจทั่วกัน เวียนกันชื่นชม ฉันยอมคืนคมไม่บอกไม่เตือนเหมือนยิ่งได้ใจ จริงใจเสมอเมื่อฉันใกล้เธอเพื่อเธอรักลอง ไม่บอกก็รู้ไม่ดูก็เห็นฉันมีเรื่อยมา รักเธอสับสน จนใจระอา ฉันปรารถนาจะเปิดสภาหัวใจประชุม
พร้อมกันครับ
ยกมือไม่ไว้วางใจ ถอนใจ ไม่อยากแย่งยื้อ
ข้างบนด้วยครับ
รักคนจับปลาสองมือ คืนความรักเคยผูกพัน หานใจ ไม่ไว้วางตน ลงกล จนใจร้าวราน เปิดใจ ขอเป็นฝ่ายค้านยกมือไม่ไว้วางใจ เธอยังสนองตอบฉันว่ารักอยู่เต็มหัวใจ ใจจริงอยากฝังรากรักให้จมลึกลงก้นใจ กลัวเธอจะไป ขุดค้นขึ้นใหม่ ทนให้อภัยฉันยอมไม่ได้ไม่ไว้ใจเธอ
วัยรุ่นข้างบนขอเสียงหน่อยครับวัยรุ่นข้างบนครับ
ข้างหลังครับข้างหลังครับ ยกมือไม่ไว้วางใจ ถอนใจไม่อยากแย่งยื้อ รักคนจับปลาสองมือคืนความรักเคยผูกพัน ถอนใจ ไม่ไว้วางตน ลงกล จนใจร้าวราน เปิดใจ ขอเป็นฝ่ายค้านยกมือไม่ไว้วางใจ เธอยังสนองตอบฉันว่ารักอยู่เต็มหัวใจ ใจจริงอยากฝังรักรักให้จมลึกลงก้นใจ กลัวเธอจะไป ขุดค้นขึ้นใหม่ ทนให้อภัยฉันยอมไม่ได้ไม่ไว้ใจเลย ขอบพระคุณมากครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ มาจาก ทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ที่ไกลที่สุดรู้สึกจะเป็น แฟนเพลงที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ นะครับมีมาจากสหรัฐอเมริกานะครับโชว์ตัวหน่อยครับพี่ ครับพี่แจ็คนะครับ ใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ มาจาก ซิดนีย์นะครับ ออสเตรเลียนะครับ พี่น้อยอยู่ไหนครับพี่น้อยครับ อ่าอันนี้ครับพี่น้อยนะครับ จัดคอนเสิร์ต ทุกครั้งนะครับจะนึกถึง น้องเท่ น้องต้นสุชาตินะครับน้องชมพูฟุตตี้น้องออสคีรีบูลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะครับที่พี่น้อยจะนึกถึงนะครับ คือ เอาง่ายๆเป็นคอนเสิร์ตที่พวกเรา จะไม่ค่อยได้ตังค์กันนะครับ แต่เราชอบไปทำบุญกับพี่น้อยนะครับ ส่วนในบ้านเรานะครับประเทศไทยนะครับ ภูเก็ตครับภูเก็ต ภูเก็ต จากตรงนี้นะครับ แฟนเพลงเชียงใหม่นี่ล้นหลามนะครับ เหมาเครื่องบินไทยแอร์เอเชียมาครึ่งลำนะครับ นำทีมโดยคุณแม่เท่นะครับคุณแม่จันสม เพื่อนๆนะครับจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมาให้กำลังใจ นะครับ หาดใหญ่ อุดร อุบล พี่อุ้ยนะครับดีเจจาก อุบลนะครับที่สนับสนุนน้องเท่มาตลอดนะครับน้องชายที่น่ารักจากโคราชพี่อุ้ยขอบคุณมากครับ พี่ๆจากอุดรนะครับพี่โอนะครับพี่หยัด นะครับแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับวันนี้เนื่องจากว่า เป็นคอนเสิร์ตเหมือนพระป่านะครับ ทุกคนอยากมาร่วมทำบุญนะครับเนื่องจากว่ารายได้ส่วนหนึ่งเรามอบให้กับองค์กรการกุศลเดี๋ยวช่วงท้ายๆจะ อาจจะบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ ครอบครัวนี้เขานั่งให้เรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะร้องเพลงต่อนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนลูกที่โรงเรียนครับอันนี้เป็นพ่อกับแม่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ อ๋อนี่คนละบ้านนะครับ เพลงต่อไปนะครับคิดว่า ทุกๆท่านร้องได้นะครับถ้าติดตามน้องพินร้องได้แน่นอน นะครับช่วยพี่ร้องนะครับ แฟนคลับที่เหนียวแน่นช่วยร้องด้วยนะครับ ยกมือไม่ไว้วางใจ ถอนใจ ไม่อยากแย่ง